คุ้นหรือเปล่าครับตัวนี้นะครับ พามาดู ถ้าใครเคยเห็นคลิปตั้งแต่ปีกายนะครับ จะรู้ครับ ไอ้จุก คู่กับไอ้แจ้ขาวนะครับ ที่ได้มาจาก ที่บ้านนะครับ ซุ้ม เฮงๆลำพูนนะครับ อันนี้คือพ่อไอ้ คิ้วลิงนะครับ ดูหน้ามันครับ จุกคิ้วลิง เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ จุกหน้าคิ้วลิง ให้เซียนกายเอาไปทำนะครับ น่าจะได้ลูก ชุดหนึ่งอยู่นะครับเซียนกายเอาไปทำนะครับ น้ำหนักมันอยู่ที่สองสามนะครับ แต่ดูมันตัวมันใหญ่อยู่นะครับสองสามสองสี่ ก็ยังสดอยู่นะครับ โอเค